ครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจตะกร้อโนเนมนะครับ เราอยู่กันที่สนามศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับ แมนไก่อนุชครับ จับคู่เฉพาะกิจครับฝั่งนู้นเป็นพิถา ชิดภูพานนะครับ แลกข้ามฟรีนะครับหนูกับแมนดีแม็กตัวยกยกซ้ายไป แตะหยอดครับ โอ้โห ลูกหยอดครับเอา หนึ่งต่อศูนย์ครับ สวัสดีโกเดโกด้วยนะครับผมเอาชิดภูพานเปิดหัวไปไหนครับ อิตาลีหัวเปียกไปแล้วนะครับฝั่งอิตาลีนะครับ สองต่อศูนย์ครับ เกมเสิร์ฟแมนดีแม็กครับ ไปที่พิธาครับ ไล่ยกขึ้นมาสวยครับตรงนี้ บึ้มเรียบร้อยครับ เปลี่ยนทรงครับศูนย์ต่อสอง ตัดจอดมาครับแมนดีแม็กยกสวยครับ
ต้องต้องกระตุ้นอยู่ห้องได้ไหม
สองต่อศูนย์ครับ ช่องกลางอีกแล้วครับ โอ้โห ขนาดซ้ายด้วยกันครับฝั่งนู้น สามต่อศูนย์ครับ คู่นี้เป็นนอกรายการนะครับครับ ยกห่างครับแต่เตะดีครับ คู่ต่อไปในรายการจะเริ่มแล้วนะครับ ทีมงานชอปัญญาครับ จะเจอกับฤทธิ์สุรินทร์ครับ ศูนย์ต่อสามครับ สวัสดีพี่จอยครับ ชิดภูพานตัดยอครับ แมน ไหลขึ้นไปครับ ได้ราคารองครับ โอ้โห สู้แล้วครับ จะเหลี่ยมแก้นะครับ เซตที่แล้วนะครับ ออกฝั่งนู้นนะครับ สวัสดี ผมว่านักกีฬานะครับ จดหมายถึงพระเจ้านะครับน้องโอเนี่ยมาครับ ไหลเข้ามาครับ ชิดภูพานกดนะครับ ได้ไหม โอ้ย โอ้ย ตามถึงแต่ว่าฟาวเนสครับ อือหือ
ห้องห้องเจียวไม่มียังไงแม่นเสียงดังๆห้องเจียวไม่มียัง
สี่ต่อศูนย์ครับคนละอย่างเลยครับ กับเซตแรกครับ เอาเสิร์ฟออกไปเองครับ เอาครับศูนย์ต่อสี่ครับ หาสกอร์แรกก่อนครับชิดภูพาน มาก็เปิดดูกับแมนยกได้ครับห่างนิดนึงไม่เป็นไรแตะหยอด เปิด ยกสวย
โอ้โหแม่งจากศูนย์เป็นสองแล้วพี่โดนสามตัว เฮ้ยมึงดูดิแมนไอ้เหี้ยแปดสองเจ็ดแม่งเป็นสองสองเจ็ดที่โดนสามตัวเลย แปดสองเจ็ดแปดสองเจ็ด
ได้สองร้อยละสองหนึ่ง
เขาให้มานี่ไง นี่ไงของ
เอาครับหวยลากออกแล้วนะครับ ศูนย์แปดสองเจ็ดนะครับ
บอสเอ้ยเห็นไหมไม่มาซื้อ
เอายังไงไก่อ่อนนุช ไม่ทันครับ ปรับสกอร์ครับ หนึ่งต่อสี่ครับ ชิดภูพานมาไก่อนุชเปิดไม่ออกนะครับน่าจะลากไปเขียวทันไหม โอ้ถึงครับ แจ็คสันปาโรดมายังยังนะครับปาโรด มีมัดอยู่อ่ะได้ไหม สี่ต่อหนึ่งโอ้โหเสิร์ฟเสียอีกครับ หนึ่งต่อสี่ครับเก็บเสิร์ฟชิดภูพานครับ ไล่ซ้ายมาครับ ไหลเข้าไปครับแมนนี่แม็ก เปลี่ยนส่งครับ สวัสดีคุณครูอีกครั้งนะครับ แอดมินอยู่ฝั่งพี่เทอรี่ครับหัวเปียกไปแล้วนะครับ สี่ต่อหนึ่ง ไล่หน้าขวาครับถนัดซ้ายพิถา พิถาโชคชัยสี่ หนึ่งต่อสี่ครับ ตัดหยอดครับเอาครับไก่เปิดไม่ออกแล้วครับ ลากเข้าไปอยู่ไหนน่าจะตีหัว เอาครับชิดเปิด ได้กดอยู่ครับ ไม่ทันครับ คอมเมนต์ขึ้นแล้วครับ ชาติไร้ค่าย เออวันก่อนสองวันก่อนคอมเมนต์ไม่มี เอาเปิดหัวยังไงยกสวย กินข้าวยังครับพี่หลังเรียบร้อยครับ น้องชาติเข้ามาหน่อยน้องชาติเอ้ย เฮ้ยโอ้โหไล่เส้นครับ ขาข้างถนัดครับชิดภูพาน โอ้โห ไปครับไหลไปห้าครับไม่เหมือนเซตแรกนะครับ เสิร์ฟเอสไปแล้วครับ ห้าต่อสองครับ ช่องกลางครับดูครับพิธา พิธาไหลสวยครับ อ่าอันนี้ครับ ต้องอยู่ที่เกมเปิดแล้วครับ เกมยกนี้พอๆกันครับ อยู่ที่ลูกแรกครับ ใครจะเปิดได้ดีกว่าเอาครับตัดหน้าซ้ายโอ้โหไม่ข้ามครับ ห้าต่อสองครับไก่อนุชเสิร์ฟครับ จุดพุไปครับพิถาโอ้โหออกไปเมตรกว่าครับ สองต่อห้า อือหือวัดลูกเสิร์ฟครับ ห้าต่อสอง ไปที่ชิดก็เปิดหัวดูครับพิถาเข้าขาซ้ายพอดีไหลเข้ามาครับ อือหือ เปลี่ยนทรงครับ สองต่อห้าครับ ไล่ขวามาครับเปิดได้ครับ ดูครับแมน มาครับดูเกมเสิร์ฟแมนดีไหมครับ ห้าต่อสองครับ โยงหลังครับชิดภูพานดูครับพิถา ไหลเข้ามาครับ เรียนส่งครับ สองต่อห้าครับ ห้าต่อสองครับ ไปที่พิธาครับ ไหลสวยครับ ดูครับ เปลี่ยนทรงครับ สองต่อห้า มาที่ไก่ครับ ยังทันอยู่ห่างนิดนึงครับ เอาเปลี่ยนทรงครับ เปลี่ยนเสิร์ฟแมนครับโอ้ไม่ข้ามครับ สองต่อห้าครับ เอาครับเปิดด้วยเข่าซ้ายครับโอ้โหซ้ายขวาแน่นปึก ห้าต่อสองครับ เอาครับพิธา ไหลสวยครับ
ไปเลยทีนี้ ไม่ซ้อมทุกวันมันจะรู้ทางกันนะ
สองต่อห้า ไหลซ้ายอีกแล้วครับหลุดครับแมน เอาได้แก้ไขได้ดีครับ ห้าต่อสองครับ ไล่ขวาเปิดด้วยหัว พิธา ชุดสวยครับ
ถ้าตีทุกวันมันรู้ทางกัน นานๆมาทีมันไม่รู้ไง เออพอตีทุกวันรู้แล้วลูกนี้มันต้องมาหลังเท้าหรือหยอด
สองต่อห้าครับ ห้าต่อสองครับ ออกอีกแล้วครับ สองต่อห้าครับพิธาเสือบ้างครับ เอาครับแมน เฮ้ย ลูดครับ แวะมากดใจขอบคุณนะครับ หายไปนานเลยนะครับตั้งแต่เดินป่าตั้งแคมป์นี่ครับ ไม่ดูตะกร้อเลยนะครับ เอฟ ซี ผมครับ มิงกะลาบานะครับทักทายน้องๆเข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวมีให้ชมนะคู่เมียนมานะครับ รายการนะครับ สี่ต่อห้าครับ สับหน้าซ้ายครับแมนดีแม็ก ไหลเข้าไปสวยครับ อ้าวอ้าวฝั่งนู้นที่จะเตะอะเนี่ย ทีมงานชอปัญญาเหรอ
โคราช
ฮะ โคราชเหรอ
เขาเลิกใช้ธรรมดาแล้วผมก็จะเลิกใช้แล้วแต่ว่ายังติดปากกันอยู่ เพราะว่าสปอนเซอร์ใหญ่เขาไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ก็เลยจะเลิกใช้
อ๋อแล้วไปอยู่อะไรโคราช
พี่เดี๋ยวเป็นโคราชแทนเลยพี่ปกติ
เอาแล้วเรา จะอาร์มโคราชเนี่ยเหรอ
มันก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขาติดปากผมว่าน้ำชอบยาวหมดเลย แต่พอผมไม่ได้ ใช้ชื่อโคราชนะ
มงดี โคราชก็มงดีอยู่แล้ว
โอ้ดี
ต่อเขาต่อให้สามคนอีก
มันเช้าหาว่าหวานนะถ้ามันเขาขี่ต่อคุม เขาขี่ต่อคุมเขาไม่คุม แต่ก็เล่นได้
หัวหัวไม่ค่อยดี
ก็ใช่แต่มันเล่นได้ แต่เชื่อผมเชื่อเลยว่าลงไปไงก็ต่อห้าสิบ
ตรงไหน
ผมเคยเห็นมาแล้ว มันเหมือนจะไม่ดีนะแต่ถ้ามัน
มีอะไรคนหม่งชื่ออะไร
ไอ้ภู ไอ้ภู มันเหมือนจะหมงไม่ดีนะแต่ถ้าจะทำไมผมเล่นได้นะภู มันนานๆไม่เห็นหมง
สวัสดีพี่เป็นเรืองนะครับ หกต่อห้าครับ เอาครับพี่ถาหนึ่งสองสวยครับ โอ้ต่อหน้ายังไง แม่ลูกมันเตะไม่ได้ครับ ลูกมันกึ่งล้นเลยครับ
สามสองต่อสามสองต่อ
เอาขยับไปเจ็ดต่อห้าครับ
เร็วมีใครออกตัวไปเร็ว
เจ็ดต่อห้าครับ ไปที่พิธาครับ ยกสวยลูกนี้
เฮ้ยเหมือนรับเหมือนรับ
สวัสดีพงษ์นะครับยูนมาถึง
เหมือนรับเร็ว
ยังครับถึงแล้วนะครับถึงก่อน
เหมือนรับเหมือนรับ
ถึงตั้งแต่ยังไม่ตะวันไม่ตกดินนะครับ
ฮะเอาไปสองร้อย เออพี่เอาฝั่งนี้ต่อนะโอเค
ห้าต่อเจ็ดครับ เอาครับดักไว้หลังเท้าซ้ายโอ้โห ของเล่นเยอะครับอาวุธเยอะครับ
เนี่ยมันมั่นใจมันมากเลยเพราะมันหลังตีนหลังตีนเจาะลูกแรกขึ้นปุ๊บมันยกเนี่ย
ไก่รอราคาอีกแล้วนะครับ แพ้ไปเซตหนึ่งแล้วนะครับสำหรับไก่อนุชครับคู่นี้นะครับ
ฮะ พี่ออกไม่พ้นเอามาแปดหัว
เป็น เป็นเกมแก้นะครับ
เห็นปะล่ะ สอง ไอ้สามสองต่ออีกแล้ว ไอ้นี่ก็ไปสองร้อยไปสามสอง
เจ็ดต่อห้าครับ แมนเสิร์ฟครับ โอ้ช่องกลางครับ ชิดนี่ยกแปรขวาไม่ถนัดอยู่แล้วนะครับถ้าห่างหัวนี่เปิดไม่ได้เลยช่องกลางครับ เด็ดขาดมากครับลูกเสิร์ฟ แปดต่อห้าครับ ตัดหน้าซ้ายเลยครับ ไปไหนเปิดไปไหนพี่ท้าเอามาได้ครับ โอ้โหพยายามหม่งครับ
เฮ้ยสามต่อแล้วครับ สามต่อสามต่อ
เก้าต่อห้าครับ ฝั่งนู้นราคาเป็นต่อนะครับชนะมาเซตแรกนะครับ
สามต่อสามต่อ
เอาว่าเปิดด้วยหัวเปิดไม่ออกครับชิดภูพาน มาเบาๆอย่างนี้ครับแมนดีแม็กโชว์สเต็ป โอ้ยกห่างครับ สวัสดีลมแดงครับไม่ ไม่เคยสนามโอ้ยอาทิตย์ก่อน ลงโปรแกรมไว้ไม่เห็นมาเลย เอายังไงครับ โอ้เตะออกไปเองดีกว่าไก่อ่อนนุชครับ รีบไปไหนครับ นึกว่าจะหม่งหัวนะครับ หกต่อเก้าครับ มาที่หน้าขวาครับเอาครับแมน งัดขึ้นไปครับ ล้นเลยครับเอาพิธา มาไหมแต้มที่เจ็ดแต้มที่เจ็ดครับเอาครับ
เฮ้ยเหมือนรับเหมือนรับ เหมือนรับมารับเร็ว
สวัสดีพี่หนุ่มนะครับ
เอาเอาไปสองร้อยไปพี่เหมือนรับไป
ติดตามครับขอบคุณมากครับ เดินสายจังหวัดไหนครับพี่หนุ่มตอนนี้
พี่จะอยู่ฝั่งนี้ออกตัว
คู่ขาไม่ไป
ต้อง เอฟ ซี ไอชิดดิ
มาคนเดียวก็ได้ครับมาไซมาคล่องๆครับ ยังไงหลุดแมนดี้แม็กยังได้อยู่นะครับ เอาครับเก็บได้ครับพิถาเข้าหน้าซ้ายยกขึ้นไปเตะ
เอาเหมือนเสิร์ฟเลยทีนี้มา เอาไหม
อามัดมา
ผมมึน ผมออกตัวพี่ เอาไหมพี่อยากร้อยหนึ่งเอาไหม อ่ะพี่เสมอฝั่ง
เอาสมมติเสิร์ฟสมมติเสิร์ฟ
โอเคอ่ะร้อยหนึ่งไปเล่น
สองร้อยสองร้อย
ถ้าเสียเสียห้าร้อยนะ สรุปอ้าวงั้นเอาแค่ร้อยเดียวถ้าเสียเสียร้อยเดียว โอเคร้อยพี่เห็นเป็นเราแล้วถ้าเป็นคนอื่นพี่ต้องชนะได้ร้อยเดียว
แปดต่อเก้าครับแต้มเดียวทันเอาไก่เปิดไม่ออกครับลากเข้าไปทำไงมงโอ้โหเกมเกี่ยวครับ พื้นปลากระป๋องครับชิดภูพานครับเกมเกี่ยวติดลบครับ เดียวได้ขาเดียวนะครับ ออกมาเสียงเบาๆหน่อยมาเลยครับเซียนเปียก เงินสะพัดครับไก่อนุชมาเข้าสนามนี่เงินสะพัดครับ เฮ้ยกินเปล่าอีกแล้วนะครับโอ้โหช่องกลางครับ เกมเสิร์ฟครับมีเกมเสิร์ฟทั้งสองคนครับฝั่งนี้ ราคานะครับหนุ่มไร่มากนะครับ สิบต่อแปดครับ
ออกให้ร้อยเดียวพอแล้วดูแต้มมัน
ตัดหน้าขวาพี่ มิถาถนัดซ้าย ชิดภูผานะครับเอาหุ่นเกี่ยวได้ครับไก่ ยังได้อยู่เฮ้ยโอ้ไม่อยากเชื่อแปรออกโอ้ ยพยายามเต็มที่แล้วครับ เอาขึ้นแท่นแล้วครับ สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ เอาครับชิดเปิด ไหลเข้ามาครับ
เอาเหมือนเกม
อ่านเหลี่ยมพูดใสเลยไอ้สองคนนั่นเนี่ยเพชรมาหากับอะไร เขาสามคนเหรอ ไม่เกี่ยวไง
รับต่อสอง
ไม่มั่นใจแบ่งมาสองร้อยดิ
เร็วรับต่อสองเร็วรับต่อสอง ออกตัวไหม ไม่ออกตัวมั้ง
แปดต่อสิบเอ็ดครับพิถาเสิร์ฟบ้างครับสัตว์ยอดครับ ไก่เปิด ซันแบ็กปะทะซันแบ็กครับ
เออกูเรียนบ่ออก
แมตช์พอยต์อีกครั้งครับ สิบเอ็ดต่อแปดครับ ยอดครับชิดเปิดครับ แปดต่อสิบเอ็ด ไล่หน้าขวามาครับเปิด ดูครับแมนดีแม็กไหล ทันไหมเอาครับเก็บได้ครับชิดภูพาน ไหลล้นนะครับ เอายังได้อยู่ โอ้โหสุดยอดครับตรงนี้ครับ นอนเก็บครับชิดภูพานครับ โอ้โหครับ ดิ้นสุดแล้วครับ ได้แต้มหรือเปล่าครับ แอดมินลืมครับ เอาได้แต้มครับเก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ มาที่ไก่ครับเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แมนยกสวยครับ โอ้ยกเล็กสี่ด้วยครับ สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ หลายแมตช์พอยต์ครับมา แมนดีแม็กโอ้เปิดด้วยหัวยังไงพิธา เตะไม่ทันครับ โอ้ลูกเปิดชิดภูพานครับพุ่งไปหน่อยครับเอาครับออกคนละเกมนะครับ เออแต่เกมนี้ได้ราคานะครับ เป็นชัยชนะของไก่อนุครับจับคู่แมนดีแม็กครับผม